ในนามของ คณะสงฆ์ วัดประยุรวงศาวาส ที่ได้มา เจริญพุทธมนต์ ในการสมโภช ศาลาทองดีอัจฉรา สกุลไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และทำพิธีเบิกเนตร พระพุทธรูปองค์ประธาน โยมเอามือลงครับ พระพุทธรูปองค์ประธาน ก็ขอ กล่าว ปรารภ ให้คณะสงฆ์ และ ครอบครัวสกุลไทยได้ทราบ ร่วมกันว่า ในคำถวายศาลา ที่ใช้เป็นภาษาบาลีเมื่อกี้เนี่ย ท่านใช้คำว่า อเนกัตถศาลา อัฏฐะแปลว่าประโยชน์ อเนกัตถศาลา แปลว่าศาลา อเนกประสงค์ บำเพ็ญกุศล ได้ทุกอย่าง การบำเพ็ญกุศล ทุกอย่างหมายถึงทั้งที่ เป็นงานมงคล ก็มาจัดที่ศาลานี้ อวมงคลก็มาจัดที่ศาลานี้ เราจึงสร้างโล่งๆ ในการจัดงานวันเกิดงานฉลองเลี้ยงพระก็ใช้ศาลานี้ได้ ในการบำเพ็ญกุศลศพ ก็ทำที่นี่ได้ เป็นศาลาที่ใหญ่ที่สุดในการบำเพ็ญกุศล รองจากศาลาการประเรียน ของวัดนี้ ที่เดิมญาติโยมคงจำได้ว่าตรงนี้เนี่ย เรา เอามาแทนที่ศาลาสามหลังด้วยกัน ศาลาห้า คล้ามสกุลไทย ติด ติดกับศาลาการประเรียน แล้วศาลาตรงนี้ เป็นยกพื้นสูง เหมือนโรงลิเก เป็นของ เอ่อทางตระกูลน้อยวัด แล้วด้านหน้า เป็นเพิงออกไป เป็นเพิงที่สร้างโดยตระกูลกลิ่นแก้ว สาม สืบสานต่อเนื่องกันมาสาม สามหลังมันถึงได้ใหญ่ จากสามนี่รวมเป็นหนึ่ง ศาลา ของน้อยวัดเนี่ยเขาไปสร้างเป็นศาลาแนบไปแล้วเขาก็ไม่ประสงค์ ที่จะมาบูรณะ กลิ่นแก้วเขาก็ไปทำซุ้มประตู อยู่ตรงโน้นของโรงพิมพ์ประยุรวงศ์ เขาก็ไม่ประสงค์ทำต่อที่นี่ ก็เหลือ สกุลไทย เมื่อคุณโยมบอกทางอาจารย์มหาบรรจงใช่ไหม ก็ช่วงนั้นก็เป็นช่วงบูรณะศาลาการเปรียญ ที่ติดกันเนี่ย ใกล้เสร็จเรียบร้อย การบูรณะการบูรณะวัดเนี่ยใช้เวลาเป็นสิบปีโยม ไล่มาตั้งแต่ พระบรมธาตุมหาเจดีย์ ซึ่งบูรณะเสร็จแล้วได้รางวัล ยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งยูเนสโก ในการเขาเรียกว่า Cultural Heritage Preservation รางวัล ด้านการอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมยอดเยี่ยมของประเทศ เอเชียแปซิฟิก ห้าสิบ ประเทศ เจดีย์นี้ได้รางวัลที่หนึ่ง เราเลยเรียกเจดีย์ยูเนสโก พอทำตรงนั้นเสร็จ เราก็บูรณะเขาหมอเขาตัด ก็งดงามมาเรื่อย บูรณะพระอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง บูรณะพระวิหาร ตอนแรกยังไม่มีจิตรกรรมฝาผนังตอนนี้เราวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังด้วย แล้วก็มาเสือเสือถึงศาลาการเปรียญ มันล้อมเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่นี้ไม่ทราบคุณโยมคนไหนบอกเอ๊ะมันสวยมาหมดแล้วนะ มันก็เลยมาถึงศาลาสกุลไทยนี่แหละ แล้วพอโยมบูรณะศาลาสกุลไทยไปไปมา มันขยายไปรั้วเหล็กข้างหน้าเห็นหรือยัง วัดนี่มันจะ สวยไปเรื่อยๆ แล้วในการบูรณะ อาคารหลังนี้ ก็ได้สถาปสถาปนิกนะ ที่คุมบูรณะพระเจดีย์จนได้รางวัลยูเนสโกเนี่ยมาออกแบบที่นี่ให้ ตอนที่บูรณะพระเจดีย์ยังเป็นรองศาสตราจารย์ ของคณะสถาปัตยกรรมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง พอบูรณะพระเจดีย์เสร็จเจดีย์ได้ยูเนสโก ตัวผู้เป็นสถาปนิก ได้เป็นศาสตราจารย์ อาตมาก็เลยบอกว่างั้นมาออกแบบ อาคารหลังนี้ให้ ท่านศาสตราจารย์ สมศักดิ์ธรรมเวชวิถีเนี่ยแหละเนี่ยออกแบบได้ ถูกใจแต่แต่ก็ อภิปรายกันนาน เวลาออกแบบเนี่ยเรานึกถึงคำภาษาอังกฤษสองคำ form and function form follow functions แต่ แต่ตอนแรกท่านอาจารย์จะเอา form มาก่อน ออกแบบแบบเดียวกับศาลาการประเรียน เหมือนกันเลยสูงเท่ากันด้วย สูงใหญ่ เอามาให้อาตมาดู อาตมาบอกว่าถ้าใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มันจะล้อมเป็นเขาวงกต ล้อมวัดเลย มาหน้าวัดจะไม่เห็นเจดีย์ ยูเนสโก ทำอย่างไรออกแบบให้พอดีให้มองเห็นเจดีย์ด้วย และศาลาสวยด้วย ฟังก์ชันมันก็ ก็ต้องสำคัญ ทำหน้าที่อะไร กำหนดฟังก์ชันก่อนก็คืออเนกประสงค์ บำเพ็ญกุศลหลายอย่าง และให้เกิดความคล่องตัว ประโยชน์ใช้สอย อาจารย์ท่านก็เลยปรับใหม่ แล้วจริงๆข้างบนเนี่ย สามารถขึ้นไปได้ ถ้าจะชมวัดเวลามีงานจริงๆเนี่ย ถ่ายจะชมเจดีย์ยูเนสโกกลางคืนนะนะ สามารถขึ้นข้างหลังได้ แต่ต้องไม่มีการบำเพ็ญกุศลข้างล่างนะ เป็นสถานที่ ชมวัดได้อีก เจ้าภาพขึ้นหรือยัง ไอ้ต้องเอาหนุ่มๆสาวๆปีนไปดูหน่อยเลยพระที่คุมปีนยัง ยังไม่เคยปีนเหมือนกัน บอกแล้วว่าอาตมาออกแบบให้มันมีวัตถุอเนกประสงค์ แม้แต่จะเลี้ยงดินเนอร์นะ จัดข้างบนได้อีกนะ ดูเจดีย์ดูวัด ตอนสวยๆงามๆอเนกประสงค์จริงๆ เหลืออย่างเดียวยังไม่มีใต้ดินเท่านั้นแหละ กลัวน้ำท่วม ฉะนั้นเมื่อกำหนดแล้วเนี่ย ฟังไอ้ฟอร์มก็จึงออกมาเป็นอย่างนี้ แล้วก็ให้โปร่งให้เป็นที่เจริญศรัทธาสีทองอะไรต่าง โดยตั้งชื่อศาลาว่าทองดีอัจฉรา ชื่อคุณพ่อคุณแม่ ของลูกๆสิบคนที่จารึกอยู่ตรงนั้น ประกาศตรงนี้นะบางท่านก็ไม่ได้อยู่กับเรา หนึ่ง คุณพิชัย คุณวารินสกุลไทย สอง นางสาวภัทราสกุลไทย สาม นางสาวอุษาสกุลไทย สี่ นางสาวรัตนาสกุลไทย ห้า นายแพทย์เอกชัย นางพานีภาคสุวรรณ หก นายอภิรัตน์ นางสาวนีสกุลไทย เจ็ด นางสาวฤดีสกุลไทย แปด นายอนุสวัสดิ์สกุลไทย เก้า นายนางอัจฉาสกุลไทย สิบ ดอกเตอร์ธนาคมสกุลไทย ในการประสานงานก็ได้โยมอภิรัตน์นะ มาประสานกับอู เอ่อ อูนี่เข้ามาเกี่ยวดอง รุ่นคุณพ่อเขาเนี่ย มาเอาสายไฟคุณธีระเนี่ยจาติรณรัศมีเนี่ย แต่ก่อนนี่สายไฟเต็มไปหมด จนกลัวไฟช็อตเลยนะ ทั้งสายโทรศัพท์อะไรต่างๆ คุณธีระมาช่วยประสานงาน เอาสายไฟลงใต้ดินหมดเลยโยม สิบปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยลงใต้ดินเพราะแล้วเสร็จแล้วก็มาประสานงานกัน ก็ต่อเนื่องกันมา แล้วก็สกุลไทยที่ว่าเนี่ยทั้งหมด เกี่ยวเหมือนกับทำบุญร่วมกัน ในส่วนของพระพุทธรูปสีทองเนี่ย โดยคณะทั้งหมดเนี่ยร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้างมาถวาย เราก็ถือโอกาสเบิกเนตรวันนี้ ทำไมต้องเบิกเนตร ก็เพราะว่าเป็นการตัดตอนระหว่างวัตถุวัสดุที่ใช้ในการก่อสร้าง ถ้ายังไม่มีการเบิกเนตร ช่างสามารถมาแต่งเติมได้ ไม่ถือว่าไปขูดขีดพุทธรูป เกิดช่างก่อนจะมาทำพิธีเบิกเนตร ช่างอยากจะแก้ตรงนั้นแก้ตรงนี้มาขูดมาขีดยังทำได้ แต่พอเป็นพิธีเบิกเนตรมาเจริญพุทธมนต์แล้วเนี่ย ถือว่าวัสดุนี้สูงส่งเป็นองค์พระปฏิมา เป็นองค์แทนของพระเจ้า เราไม่ไปขูดไปขีดไปตำหนิท่านแล้ว เราบูชา นั่นแหละก็คือสิ่งที่เราได้ทำวันนี้ให้เป็นที่กราบสักการะบูชา และการสร้างพุทธรูป เพื่อเป็นพระประธานเป็นพุทธานุสติใครกราบใครไหว้ก็ได้บุญได้กุศลแล้ว ยังสร้างศาลาอเนกประสงค์นี้ด้วย สองอย่างนะถวายพิธีวันนี้ ศาลาอเนกประสงค์นี่เป็นมหาทาน ผู้สร้างถวายจะได้อานิสงส์ห้าประการ ที่เรารู้จักคำว่าในคำว่าอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณหรือปัญญา ห้าประการนี้เป็นอย่างไร ถ้าแยกถวายมันจะได้อานิสงส์คนละอย่าง โยมอยากจะได้อายุ ต่ออายุเป็นอานิสงส์ก็ ถวายยารักษาโรคถวายจตุปัจจัยไปรักษาโรคภัยไข้เจ็บแด่พระสงฆ์ ต่ออายุหรือปล่อยสัตว์ปล่อยปลา อายุ อยากจะมีผิวพรรณ ผ่องใสสวยงาม ถวายผ้าพระไตรจีวรเมื่อกี้ เพราะว่าผ้าใหม่เมื่อพระไปห่มไปครองมีพระราศีผ้าเหลืองจับ โยมก็ได้วรรณะเป็นอานิสงส์ สุขะ คือความสะดวกสบาย อยากจะได้ความสะดวกสบายให้ถวายพาหนะหรือค่าพาหนะแม้กระทั่งรองเท้าไม้เท้า ก็จะทำให้เราได้ความสุขความสะดวกทำอะไรไม่ติดขัดไม่ติดขัด พละกำลัง ถวายภัตตาหาร พระฉันภัตตาหารที่โยมถวายก็เกิดกำลังโยมก็ได้กำลังเป็นอานิสงส์อายุวรรณสุขะพละ ปฏิภาณ คือปัญญา อยากจะได้ปัญญาต้องจัดให้มีการสั่งสอนมีการอบรมหรือสวด สวดธรรมะเนี่ยอย่างที่พระท่านสวดเนี่ย เราก็ได้ อานิสงส์คือปัญญา แต่ว่าทำแต่ละอย่างนะทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ทำอย่างนี้นี้ ถ้าทำอย่างเดียวแล้วได้ทุกอย่างคือทำอะไรถวายอะไร ท่านบอกว่าให้ อุปัสสยะแปลว่าถวายอาคารที่พักอาศัย จะได้ห้าอย่าง ถวายอาคารที่พักอาศัยนี่ คนเหนื่อยๆนะ แดดร้อน เดินมาเหนื่อยๆมาเข้าพักตรงนี้ ต่ออายุสุขภาพเขา อยู่ในกลางแดดเหนื่อยโทรมพอมาตรงนี้ได้ฟื้นหน้าตาผ่องใส ผู้มาบำเพ็ญกุศล ได้พักได้อะไรต่าง แอร์เย็นสบาย เกิดวรรณะ แก่ ผู้ใช้ด้วยและอาวันนะก็เป็นอานิสงส์ แก่ผู้สร้าง สุขะ เดินทางมาเหนื่อยเมื่อยได้มานั่งพักมีแรงที่จะไปต่อ เกิดความสุขจากการที่มาใช้สอยอาคารอเนกประสงค์นี้ พละก็เช่นเดียวกัน ได้มาพักผ่อนได้มาดื่มน้ำได้อะไรต่างๆในที่นี้ ทานอาหารที่นี่แค่มาพักก็เกิดกำลัง และศาลาหลังนี้ เป็นศาลาบำเพ็ญกุศล ไม่ใช่เพียงแต่ที่พักอาศัยอย่างเดียว สมมุติถ้ามีการสวดอภิธรรม เขาจะมีอาราธนาว่าพรัมมาจโลกาเทเสตุธัมมัง สุดท้ายอนุกัมปิมังปจัง ขอนิมนต์พระคุณเจ้าสวดอภิธรรมหรือเทศน์ ก็มาแสดงธรรมที่นี่ เมื่อสวดอภิธรรมแสดงธรรมหรือสวดมนต์แต่ละครั้งเนี่ย ผู้สร้างก็ได้ปัญญาไปด้วยเพราะเป็นที่ให้ปัญญา อย่างอาตมานั่งบรรยายวันนี้ก็ให้ปัญญาญาติโยม ญาติโยมผู้สร้างอาคารก็ได้ปัญญาเป็นอานิสงส์ด้วยนอกจากผู้ฟังแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าสร้างอะไร หรือถวายอะไรแห่งอย่างเดียวเนี่ย ได้พรห้าประการอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณหรือปัญญาตอบว่าสร้างอาคารที่พักที่ บำเพ็ญกุศลอย่างนี้แหละ และเมื่อได้อานิสงส์ทั้งห้าประการเนี่ย นอกจากจะตกแก่ผู้ลูกๆญาติสนิทมิตรสหายที่มาร่วมกันสร้างในวันนี้แล้วเนี่ย เราก็อุทิศ อานิสงส์เหล่านี้ ทั้งห้าประการเนี่ย ไปให้แต่ให้แด่คุณพ่อทองดีดีคุณแม่อัจฉรา สกุลไทย และเมื่อเราสร้างไปแล้วมีการบำเพ็ญกุศลต่อเนื่องเมื่อไหร่บุญกุศลก็จะตกแก่ท่านทั้งสองเมื่อนั้นตกแก่เจ้าภาพเมื่อนั้น และต่อต่อเนื่องไปถึง คุณย่าเนาะ คุณย่าด้วยที่ท่านเริ่มเอาไว้สร้างตั้งแต่สองพันร้อยแปดตรงนี้ ทุกอย่างก็ ลงตัวหมด ฉะนั้นในวันนี้ก็ขอ อนุโมทนา และขอตั้งจิตอธิษฐาน อ้างคุณพระศรีรัตนตรัย และอานิสงส์ของ มหาทานอันเกี่ยวข้องกับการ สร้างศาลาอเนกประสงค์หลังนี้ไว้ในพระศาสนา และถวายพระพุทธปฏิมา เป็นพระประธานในศาลา ขอจงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย อุทิศเป็นส่วนกุศลไปให้คุณย่าครามคุณพ่อทองดีคุณแม่อัจฉราสกุลไทย และ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนที่ล่วงลับไปแล้วทุกท่านทุกคน ขอได้ทราบด้วยญาณวิถีว่าบัดนี้ลูกหลาน ตระกูลสกุลไทยได้อุทิศส่วนกุศลจากมหาทานนี้ ไปให้ ขอได้โปรดอนุโมทนาบุญ เพื่อสำเร็จเป็นอิทธวิบากสุขสมบัติพรทั้งห้าประการ เพิ่มบารมีธรรมยิ่งขึ้นไปในสัมปรายภพ สมดังเจตนาปารภทุกประการอนึ่งบุญกุศลนี้ และบารมีของบรรพบุรุษทั้งหลายจงเป็นปฏิภรณ์คุ้มครอง ท่านทั้งหลายให้เจริญยิ่งขึ้นไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณคุณสารสมบัติธนสารสมบัติ ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งปวง ประสงค์จำนงหมายสิ่งใดก็ให้พลันสำเร็จ สมมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ ตลอดกาลนานเทอญ